สบายดีสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าโบเช่นเคยนะคะ ในรายการกินไปคุยไป ไทยลาวนะคะ วันนี้มีคำศัพท์ดีๆมานำเสนอกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าโบมีเมนูเด็ดๆมาทำให้ดูกันนะจ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะจ๊ะ วันนี้เรามาฟังคำศัพท์ดีๆกันก่อนนะจ๊ะ วันนี้เสนอคำว่า นี่จ้ะ ผักอีเลิศ นี่ไง ผักอีเลิศ ดูปากป้าโบนะคะ ผักอีเลิศ แปลว่า ใบชะพูนะคะทุกคน ผักอีเลิศ ภาษาลาว แปลว่า ใบชะพูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยนะจ๊ะ ดูวิธีการทำ วันนี้ทำยำปลาทู
ค่ะ เริ่มจากใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย สังเกตว่าโบจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวตลอดนะ เดี๋ยวมีมาบอกว่าทำไมถึงใช้ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาว น้ำมะนาว ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ที่หั่นเอาไว้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะ ใช้พริกแดงกับพริกเขียวนะคะ ชี้ฟ้าแดงกับเขียว พริกขี้หนูสวนนะ รสมันจะแซ่บ น้ำปลาร้านัวจ้า ใส่ลงไปนะจ๊ะ พอประมาณอย่าใส่เยอะนะทุกคน เนื่องจากปลาทูเขาเค็มอยู่แล้ว น้ำปลานิดหน่อยนะคะ วันนี้ใช้ผงนัวนิดนึงนะทุกคน <laughs> ผงนัว คนให้ละลายก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ผงนัวละลายนะคะ ตามด้วยขิงค่ะ ขิงจะสับก็ได้นะคะ แบบที่เราจะผัด แล้วก็ใส่ด้วยหอมแดงนะคะ ตะไคร้ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ คนให้เข้ากันค่ะนะคะ ตามด้วย ปลาทูเนื้อปลาทูที่เราแกะเอาไว้นะคะ จะยีให้แบบเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ป้าโบชอบเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ เสร็จแล้วก็ใส่ด้วยใบชะพูนะคะ ใบชะพูหั่น ซอยเป็น เล็กๆนิดนึง แล้วก็ตามด้วยใบบัวบก นะคะ ใบบัวบก คนให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากัน ค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมรสตามชอบใจนะคะ แล้วแต่ชอบรสไหนก็เน้นรสนั้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันเลยค่ะ เตรียมผักเลยค่ะ ผักที่เข้ากันที่สุดที่ป้าโบลองมาแล้วนะ ก็คือใบชะพูนะคะทุกคน <laughs> นะ โอเค เราจัดจานกันเลย เสร็จแล้ว น่ากินไหม ไป เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
โอเค ได้ดูกันแล้วเนาะ ต่อไป มากันแล้ว ไวเหมือนโกหก นะจ๊ะ มาลุยกันเลย ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็กินประมาณคล้ายๆแบบ เมี่ยงอะนะทุกคน ใช้ใบชะพูเลย ห่อเลยนะทุกคน มี นะ อ่ะ มาลุยกันเลย น่ากินมากๆ แซ่บ บอกไว้ก่อน <laughs> ยังไม่ได้กินเลยแต่ชิมมาแล้วทุกคน ชิมมาแล้ว นะจ๊ะ เลิศ ทานเป็นอาหารเย็นได้เลยนะทุกคน ไม่อ้วนนะ สุดยอดมากๆ ผักนะทุกคนใครชอบผักอะไรก็ แต่ที่เข้ากันสุดนะก็คือใบชะพู นะทุกคน อันนี้ชะอม นะทุกคน มา แซ่บ โอ้เลิศ นัวปลาร้าไงทุกคน อร่อยจริงๆ แซ่บ แซ่บไปว่าอร่อยนะทุกคนนะ <laughs> ลืมกันหรือยัง คือที่แบบว่าที่ห่อแบบใบชะพูอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็เนี่ย เอา เนี่ย หอมแดงนะ มันจะมีส่วนผสมของตะไคร้หอมแดง ขิงใช่ไหม แล้วเราก็อย่างเงี้ยค่ะ ตักมารวมกันอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยใส่พริกใส่อะไร แล้วก็มีตะไคร้อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปรวมๆแล้วก็พริก อย่างนี้นะ ใส่ลงไปเลย ราดน้ำไปนิดนึงนะจ๊ะ กินเลย <laughs> ลุย สุดยอดมากๆทุกคน หอมขิง หอมตะไคร้ หอมใบชะพู สุดยอดมาก ยังไงทุกคนก็ลองไปทำกินกันดูนะ เมนูนี้นะ วิธีทำให้ดูไปแล้วนะ มันเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงป้าโบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ป้าโบด้วยนะจ๊ะ ทั้งใน YouTube แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วยนะจ๊ะป้าโบพากิน ชื่อเดียวกันนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าโบด้วยนะจ๊ะ ป้าโบก็จะนำเสนอเมนูที่แบบว่าอร่อยอร่อยดีๆ ไม่เหมือนชาวบ้านเขามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ แล้วก็มีคำศัพท์ดีๆ ภาษาไทยภาษาลาว มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ คลิปนี้ป้าโบก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย